เพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนกดติดตามเลิฟซ่าที่ปุ่มนี้ และตีลังกากดกระดิ่งมุ้งมิงฟุ้งฟริ้งจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เลิฟมีประสบการณ์จะมาแชร์เลิฟจะทำงานไม่เสร็จใช่ไหมคะเลิฟก็อยากจะให้เพื่อนทำให้อะไรอย่างนี้นะคะเลิฟก็จะแบบใช้วิธีเนียนๆนะคะเราจะมีวิธีเนียนๆมานำเสนอในการยืมมือคนอื่นทำการบ้านค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมความสนุกที่จะเกิดขึ้นให้กดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์ไปเลยนะคะ ห้าพัน ไลค์นะคะไปดูกันเลยค่ะไป โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเลยโอ้ยเขาเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บมากเลยโอ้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 ยโดนโต๊ะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย อาจารย์สั่งงานตั้งหลายหน้าโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เมื่อกี้เราเราหกล้มอ่ะโคตรเจ็บเลยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยเป็นไรเปล่าวะ
เจ็บเจ็บมากเลยเจ็บมากเลยเจ็บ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 มากเลยอ่ะ สงสัยคงจะทำการบ้านไม่ได้แล้วอ่ะได้ทำให้เราหน่อยแล้วปะ โอ้ย หูการบ้านตั้งเยอะ วันนี้มีนัดดูหนังซะด้วย แก ทำการบ้านให้เราหน่อยปะเดี๋ยวเราจ้าง
เท่าไรเท่าไร
พันหนึ่งเลยอะแต่ทำให้เราก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาจ่ายไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยเป็นอะไรล่ะ
ยากอะทำไม่ได้อะแกทำให้เราหน่อยนะไปแล้ว
เอาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อนนะ
อืม
เอาน้ำใหม่ไหม
ไม่อะ เราเสร็จแล้วนะเราไปก่อน แกทำรายงานให้เราหน่อยได้ป่ะภาษาไทยอ่ะ
เราก็ยังยังไม่เสร็จเหมือนกัน
อืมงั้น ถ้าแกทำให้เรานะเดี๋ยวเราจะไปจีบน้องแพนเค้กห้องสองให้แกชอบใช่ไหมได้ข่าวว่าพี่ฉันมีเบอร์น้องเขาด้วยนะเอาปะล่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดี
โอเคงั้นไปเดี๋ยวฉันไปขอเบอร์ให้นะ